การที่จะก้าวไปสู่ปีใหม่นั้นก็คงจะต้องพูดซ้ำๆเหมือนกับทุกปีนั่นก็คือว่าเราจะต้องมาสรุป รวบรวมว่าตั้งแต่ต้นปี นั้นเราทำความดีไปแค่ไหน แล้วก็มาไม่ต้องทบทวนนะว่าความไม่ดีทำไปแค่ไหนเอาแต่ความดี นั้นที่เหตุที่ว่าไม่ต้องไปทบทวนความไม่ดีนั้นเป็นเพราะว่าพระเจ้าสอนพวกเราอย่างนี้ว่า นั้นบุญและบาปนั้นจะเกิดขึ้น3ช่วงระยะเวลา3ช่วงระยะเวลาเขาเรียกว่า3การ การคำนี้ก็คือกอไก่สระอาลอลิง ซึ่งเป็นการละเวลานั่นน่ะ3ช่วงระยะเวลานั้น ช่วงระยะเวลาที่หนึ่งก็คือคิดที่จะทำ นะคิดที่จะทำคิดที่จะทำบุญคิดที่จะทำบาป มันก็จะเกิดผลออกมาแล้ว นั่นก็คือถ้าคิดที่จะทำบุญบุญก็เกิดแล้วถ้าคิดที่จะทำบาปบาปก็เกิดแล้วเช่นเอาทำบาปก่อนก็แล้วกัน คิดที่จะไปตกปลา ตอนนั้นการคิดที่จะไปตกปลานั้นก็ต้องคิดเลยว่าจะต้องเอาคันเบ็ดแบบไหนจะต้องเหยื่อแบบไหน นั่นทั้งในความจริงยังไม่ได้ลงมือไปตกปลาเลยแต่ว่าความคิดและการเตรียมการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดบาปขึ้นแล้ว มีหนังสือพิมพ์นั้นลงข่าวเมื่อหลายปีก่อนนั้นก็คือมีสุนัขตัวหนึ่งเนี่ย นั้นมันชอบไปขี่รถลูกล้อ รถของเศรษฐี อันนี้เกิดขึ้นจริงนะหลายปีก่อนละจะเป็นเศรษฐีชื่ออะไรนั้นก็คงไม่ต้องไปจำมันแต่เอาเนื้อหาของมัน ดังนั้นปรากฏว่าทำความ เกลี้ยกล่อมโกรธขึ้นผูกพยาบาทกับหมาตัวนั้น แล้วก็เลยคิดการว่าจะต้องหาทางฆ่ามันทิ้ง นะหาทางฆ่ามันทิ้ง เศรษฐีนั้นไม่มีปืน ก็เลยคิดว่าเราจะเอา หามีดมาเหลาไม้ขึ้นมาให้แหลมๆ ถ้ามันมาเยี่ยวคราวนี้จะต้อง จัดการแทงมันให้ตายเลย แต่ในการที่จะไป รอแทงมันอยู่ใกล้ๆรถมันก็คงไม่มาเยี่ยวละ แกก็เลยยืนดูห่างๆ พอเห็นว่าหมามันมายกขาเยี่ยวรถปุ๊บก็ จัดการเลยวิ่งไปเลยกะว่าจะต้องแทงมันให้ได้ ปรากฏว่าไปสะดุดขาตัวเองล้มลงไอ้ที่ตั้งใจจะแทงมันน่ะเสียบอกตัวเองตายคาที่เลย แล้วเป็นข่าว ถ้าเป็นข่าวเราก็อาจจะคิดว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจแต่ว่าข่าวอย่างนี้มันบอกให้เรารู้ว่า นั่นก็คือบาปที่คิดนั้นมันปรากฏแล้วเมื่อปรากฏแล้ว นั่นก็คือเป็นผลบาปแล้วแล้วก็ให้ผลได้